มาถึงแล้วกับ iPad Air Generation ที่ ห้า ดูหน้าตาเนี่ยก็เหมือนกับ iPad Air สี่ ส่วนความเร็วความแรงนั้นเนี่ยไปถึงขั้นโปรเพราะว่าใช้ชิป Apple เอ็ม วัน และก่อนที่เราจะไปดูดีไซน์ตัวเครื่องนะครับ โอ๊ตจะพาทุกคนไปแกะกล่องกันดูก่อนว่าข้างในเนี่ยเขาให้อะไรมาบ้าง แต่ว่าตอนนี้ขออนุญาตวางเครื่องไว้บนผ้าก่อนนะครับอ่ะตัวกล่องนะครับ หน้าตาก็คล้ายๆเดิมเหมือนทุกอย่างแหละนะครับ กล่องภายในนะครับ ด้วยความที่โอ๊ตเนี่ยแกะเครื่องมาก่อนหน้านี้แล้วเนี่ยก็จะพบกับกระดาษนะครับ ตัวนี้ Recycle หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตามสไตล์ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นซองเล็กๆนะครับ ที่ด้านในเนี่ยก็จะมีคู่มือการใช้งานแหละนะครับ เบื้องต้น รวมไปถึงโอ๊ตหาให้ดูแล้วกัน มีสติกเกอร์มาให้ไหมโอเค มีสติกเกอร์มาให้นะครับ เผื่อใครจะเป็นสาวก Apple เอาไปแปะรถแปะอะไรก็แล้วแต่เห็นคนใช้กันเยอะนะ หาให้ดูว่ามีมาให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ วางงี้แล้วกัน ต่อมาก็จะเป็นสายชาร์จนะครับ เป็น C to C นะครับ แบบนี้ ก็ไม่หนาไม่บางนะ ตัวสายถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นอะแดปเตอร์นะครับ สีขาวแบบนี้เลย ขาเป็นแบบแบนนะครับ ก็เข้ากับปลั๊กประเทศไทยดีเลยแบบนี้ แล้วก็เขาบอกด้วยว่ารองรับชาร์จที่ ยี่สิบ วัตต์ ในเรื่องของดีไซน์นะครับ ในมือของโอนี้เนี่ยก็คือ iPad Air ห้า นะครับ และเราก็มี iPad Air สี่ ด้วยนะครับ พอเทียบกันแล้วเนี่ยเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ แต่ก็มีความแตกต่างกันเพราะเฉดสีฟ้าที่โอ๊ตเอามาในครั้งนี้เนี่ยก็มีความแตกต่างกัน ตัว Air สี่ จะเป็นชื่อ Sky Blue จะเป็นฟ้าอ่อนๆ ฟ้าพาสเทล ขณะที่ Air ห้า จะเป็นฟ้าที่ออกแนวแบบเข้มๆสักนิดนึงนะครับ ดูหนักแน่นมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนอื่นๆนะครับไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งของลำโพง ปุ่ม power ปุ่มปรับระดับเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่างเลย แล้วก็จะไปต่างกันอีกจุดหนึ่งก็คือด้านหลังนะครับ อันนี้จะเขียนว่า iPad ธรรมดานะครับ ส่วน iPad Air ห้า นะครับ จะเขียนเลยว่า iPad Air ซึ่งเป็นรุ่นแรกแหละที่สแตมป์ไว้ว่ารุ่นนี้เป็น iPad อะไร iPad Air ห้า เนี่ยโอจะไล่สเปคไปแบบเร็วๆก็แล้วกันนะครับ หน้าจอเนี่ยยังคงเท่าเดิมนะครับที่ สิบจุดเก้า นิ้วเป็น Liquid Retina นั่นเองนะครับ แล้วก็อัตรา refresh rate หกสิบ เฮิร์ตซ์เท่าเดิม ใครที่รอจอลื่นไหลจอนุ่มก็เสียใจด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ยังไม่มีมาให้นะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับ ก็มีการอัปเกรดในบางส่วนมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับ กล้องหน้าจาก Air สี่ ที่ เจ็ด ล้านเนี่ย ตัวนี้เป็น สิบสอง ล้านแล้ว แล้วก็เก็บภาพได้มุมกว้างมากยิ่งขึ้นมี Center Stage มาด้วยนะครับสำหรับใครที่เป็นสายวิดีโอคอลประชุมออนไลน์บ่อยๆนะครับ หน้าเราก็จะไม่หลุดโฟกัสนั่นเอง กล้องหลังยังคงเท่าเดิมครับที่ สิบสอง ล้านนะครับ แล้วก็หน่วยความจำนี่มีให้เลือก สอง ทางเลือกนะ หกสิบสี่ กิก แล้วก็กระโดดไปเลยที่ สองร้อยห้าสิบหก นะครับ โอ๊ตก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาไม่ทำ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ออกมา โอ๊ตมองว่า หกสิบสี่ อาจจะน้อยไปแล้วในยุคนี้นะครับ Wi-Fi หก รองรับเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีรุ่น ห้าจี จำหน่ายด้วยนะครับ แต่ว่ารอสักนิดนึงกำลังมานะครับ ใจเย็นๆ ตัวนี้ก็เป็น Wi-Fi ไปก่อนนะครับ สำหรับแบตเตอรี่นะครับ ยี่สิบแปดจุดหก วัตต์อาวนะครับ แล้วก็เป็นสายชาร์จ Type C แล้วนะครับ สามารถโอนถ่ายข้อมูลได้ค่อนข้างง่ายกับอุปกรณ์เสริมนะครับ แล้วก็นอกจากนี้แล้วใครเป็นสายจดนะครับ รองรับ Apple Pencil Generation ที่ สอง นะครับ แบบนี้ มาดู benchmark กันนะครับ สอง รุ่นนี้ Air สี่ กับ Air ห้า นะครับ Air สี่ ใช้ เอ สิบสี่ Bionic Air ห้า ใช้ Apple เอ็ม วัน นะครับ เป็นการก้าวกระโดดเรื่องชิปมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ จากการทดสอบนะครับ เป็น AnTuTu นะผลทดสอบออกมาแล้วนะครับ ตัว Air สี่ ทำได้ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่น นะครับ เกือบ แปดแสน ขณะที่ตัว Air ห้า นะครับทำได้ล้านกว่า คือเมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วเนี่ยก็แตกต่างราวๆ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับ เมื่อเราลง detail แล้วนะครับ ดูในเรื่องของ ซี พี ยู เนี่ยก็แตกต่างกันไม่ได้มากนักนะครับ ตัว Air สี่ อยู่ที่ประมาณ สองแสน ตัว Air ห้า อยู่ประมาณ สองแสนสี่หมื่น นะครับ แต่ที่แตกต่างชัดเจนไม่พูดถึงไม่ได้คือ จี พี ยู นั่นเองนะครับ จี พี ยู ของตัว Air สี่ ทำได้อยู่ประมาณ สามแสนหนึ่งหมื่น ขณะที่ จี พี ยู ของ Air ห้า นะครับทำได้ที่ ห้าแสนห้าหมื่น เมื่อเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วแตกต่างกันแบบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่าๆ ค่อนข้างชัดเจน ส่วน Geekbench นะครับผลทดสอบนะครับแบบ Single Core เนี่ยนะครับต่างกันนิดหน่อยอยู่ประมาณ สองร้อย นะครับขณะที่ Multi Core เนี่ยแตกต่างกันชัดเจนเกือบเท่าตัวเลย จริงๆการใช้งาน iPad Air ห้า นะครับโอ๊ตมองว่าใช้งานทั่วๆไปไม่ต่ออุปกรณ์เสริมอะไรเลยก็สามารถใช้งานได้ แต่สิ่งที่โอ๊ตแนะนำก็คือ Apple Pencil Gen สอง นั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถใช้งานได้สะดวกมากยิ่งขึ้นจริงๆ นิ้วก็สะดวกแล้ว แต่ถ้ามีตัว Apple Pencil มันจะเหมือนเรามีเมาส์ส่วนตัว สามารถขีดเขียนลากไปลากมาอะไรอย่างเงี้ยสะดวกมากๆเลยแนะนำนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท ก็ตีซะ สี่พันห้าร้อย ส่วน Magic Keyboard ถามว่ามีสะดวกไหมสะดวกจริง เหมือนมีคอมพิวเตอร์เหมือนมีโน้ตบุ๊กส่วนตัวเลย เพราะว่าจะมีtrackpad มีคีย์บอร์ดที่เราสัมผัสได้จริงๆ แต่ราคาค่อนข้างแรงอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ก็คือจะได้ iPad อีกเครื่องหนึ่งอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วคีย์บอร์ดถ้าตัดได้ก็ตัดไปก่อนละกัน ที่จำเป็นจำเป็นก็น่าจะเป็น Apple Pencil แล้วก็อย่าลืมซื้อเคสติดเครื่องไว้ด้วย เดี๋ยวเครื่องจะเป็นรอยสำหรับความบันเทิงนะครับ การดูหนังฟังเพลงตัว iPad Air ห้า ตัวนี้นะครับ หน้าจอเนี่ยยังคงเป็น Liquid Retina นะครับ ทาง Apple เขาเคลมว่าขอบเขตสีนะครับเป็น ดี ซี ไอ พี สาม แต่ไม่ได้บอกเปอร์เซ็นต์มา จากที่ลองดูเนี่ยสีสันก็สดใสดี contrast ก็โอเคนะครับ ความคมชัดก็ถือว่าโอเคสำหรับความบันเทิงทั่วๆไปแล้วนะฮะ โอ๊ตลองเล่นดูนะครับ ด้วยความที่ลำโพงตัวนี้เนี่ยนะครับเป็นแบบสเตอริโอซ้ายขวา แต่เป็นแบบแนวนอนดังนั้นนะครับ ถ้าอยากได้รับประสบการณ์สเตอริโอจริงๆเนี่ยให้ดูแนวนอนนะครับ แนวตั้งจะไม่ได้รับเสียงระบบแบบนั้นนะครับ แล้วก็ความดังของเสียงนะครับ ลองวัดดูแล้วนี่โอ๊ตเปิด trailer หนังไปด้วย
The nightmare begins.
ถือว่าค่อนข้างดังนะครับ แต่ต้องบอกแบบนี้ว่าเป็นความดังที่ถือว่าโอเคแล้วนะ ลองฟังดูนะครับ
I did what I had to do
แต่ อ่ะ ลองฟังไปแล้วจะบอก
to protect our world.
อันนี้คือเปิดดังสุดนะ ครับ
You cannot control everything.
เมื่อกี้มีแต่ที่บอกว่าแต่ก็คือจากประสบการณ์แล้วนะครับ เทียบกับตัว iPad Pro นะครับ ตัวนั้นจะลำโพง สี่ ตัว ตัวนี้ลำโพง สอง ตัว ดังนั้นความดังก็จะมีความแตกต่างกัน ตัว Pro เนี่ยจะทำให้เสียงเนี่ยดูมีมิติมากกว่านั่นเองนะครับ ตัวกล้องหน้านะครับของ iPad Air ห้า เนี่ยนะครับเขาก็เพิ่มฟีเจอร์ใหม่เข้ามาตัว Center Stage นั่นเองนะครับ ฟีเจอร์นี้นะครับก็จะเป็นการตรวจจับใบหน้าด้วย เอ ไอ นะครับ ถ้าเรา move ไป move มาแบบนี้นะครับ กล้องก็จะตรวจจับตามไปด้วยนั่นเองนะครับ นอกจากจะใช้ใน FaceTime ได้แล้วยังสามารถใช้ร่วมกับแอปพลิเคชันอื่น ๆ ที่เป็นการวิดีโอคอลก็ได้ ด้วยความที่วันนี้นะครับเรามีทั้ง iPad Air สี่ และก็ iPad Air 5 นะครับ เราก็เลยจะทดสอบเปรียบเทียบนะครับด้วยการตัดต่อวิดีโอผ่าน LumaFusion นะครับ แล้วดูว่าทั้ง สอง รุ่นเนี่ยจะมีความแตกต่างในด้าน performance ความรวดเร็ว แล้วก็การ render รวมถึง export ไฟล์เนี่ยขนาดไหน เรามาเริ่มตัดต่อกันเลยนะครับ เปิดโปรแกรม LumaFusion ขึ้นมา แล้วก็ถือ Apple Pencil แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยแปะมันคืนไปครับ เพราะว่าโอ๊ตไม่ถนัด โอ๊ตถนัดใช้นิ้วมากกว่านะครับ หลังจากนั้น Import Media เข้ามานะครับ เก็บ Media ไว้ตรงไหนก็ไป Import ตรงนั้นได้เลย เดี๋ยวนะ เลือกหาก่อน โอ๊ตเก็บไว้ใน iPad ของฉัน แล้วก็มี Footage รออยู่นะครับ ก็กดเลือกไป ที่เราต้องการนะครับ โอ๊ตก็เลือกไปหมดเลยนะ หลังจากนั้นกดเปิด รอดาวน์โหลดสักครู่หนึ่งนะครับ เนี่ยถือว่าทำงานค่อนข้างรวดเร็วนะครับ ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ไม่ต้องรอ process อะไรแบบที่มันจะต้องนานอ่ะไม่มีเลย หลังจากนั้นเนี่ยทดสอบก็คือเราต้องดู preview ไฟล์ก่อนเพื่อที่จะลากลงมาที่ timeline นะครับ แต่ LumaFusion นะครับต้อง create project ก่อนด้วยนะครับ
Create Project เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็ตัดกันเลยนะครับ กด Preview ไฟล์ไป อันนี้ trim หัวนิดนึง trim ท้ายนิดนึงนะครับ แล้วก็ลากลงมานะครับ เนี่ยง่ายมากรวดเร็วนะครับ ไฟล์ของเรานะ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นอะไรตรงนี้นะครับ เป็น โฟร์ เค นะครับ เป็น ห้าสิบ เอฟ พี เอส นะครับ แล้วก็ เอช สองหกสี่ นะครับ อัตราส่วน สิบหกต่อเก้า นะ อันนี้พูดสั้นๆไปนะครับ แล้วต่อมาเราก็จะลากไฟล์ต่อมาได้เลยนะครับ trim หัว trim ท้าย ปึ๊บ ปึ๊บ ลากลงมาต่อ แยกเสียงซะหน่อย เนี่ย ภาพมันก็ไปตามที่โอ๊ตเลื่อน scroll เลยนะ เนี่ย real time มากๆ ถือว่าตอบสนองได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็กด preview ได้แบบ กดตรงไหนก็เริ่มตรงนั้นน่ะ ไม่ต้องรอประมวลผล ไม่ต้องแบบรอจอดำรอโหลดอะไรเลยนะครับ ไปได้เลย มาถึงคราว iPad Air สี่ กันบ้างนะครับ กับชิป เอ สิบสี่ ที่เคยแรงมาก่อนนะ ตอนนี้ใช้งานได้หรือเปล่านะครับ กด Preview อาจจะมีการโหลดนิดนึงนะครับ ถ้าเห็นเมื่อสักครู่นี้นิดหน่อย ก็นิดนึงนะ พอจะเห็นภาพนะครับ ลากลงมา ไทม์ไลน์ก็โอเคนะ
คลิปนี้นะครับเอาใจสายเขียว
ถือว่าไม่แย่นะครับ ตอบสนองได้ค่อนข้างโอเค แต่จริงๆมันก็มีข้อข้อแตกต่าง เปรียบเทียบเห็นชัดเหมือนกันว่าเทียบกับตัว Air ห้า เนี่ย ก็จะมีการโหลดไฟล์นิดนึงนะครับ ลากลงมา เราจะตัดต่อเหมือนกับคลิปเมื่อสักครู่นี้เลยนะครับ ทิมหัวทิมท้าย ลาก ไฟล์เนี่ยนะครับ ก็ความละเอียดเท่ากันเลยนะครับ เหมือนกันทุกอย่างเลย นี่ preview อ่ะพอมาถึงการ preview เนี่ยก็ถือว่าตอบสนองได้โอเคนะครับ มันก็จะมีจังหวะเนี่ยหน่วงนิดนึง แอบขึ้นโหลดขึ้นมาเหมือนกันนิดนึงเห็นปะหมุนหมุน อันนี้ไม่ได้เตรียมนะ อยู่ดีก็มาเองงงเหมือนกันนะครับ
คลิปนี้นะครับเอาใจสายเขียว
อาจจะเป็นบั๊กของโปรแกรมก็ได้นะ ถ้ามองอีกแง่นึงเพราะว่าภาพก็ยังสามารถ preview ได้อยู่ ตอบสนองได้ดีไหมก็ลื่นตอบสนองได้ดีแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าเทียบกับตัว Air ห้า Air ห้า เร็วกว่าดีกว่านิดนึง
ตอนนี้นะครับโอเรียงไทม์ไลน์ทั้ง สอง เครื่องนะครับ อันนี้เป็นเอ่อ iPad Air สี่ อันนี้เป็น iPad Air ห้า นะครับไทม์ไลน์ระยะเวลาพอกันสำหรับการเรียงคลิปนะครับ ขั้นตอนต่อไปจะเป็นการ Export เราจะกด Export พร้อมๆกันเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม จบไปแล้วนะครับสำหรับการ Export ไฟล์นะครับก็ค่อนข้างชัดเจนว่าเอ่อ iPad Air ห้า เนี่ยนะครับทำได้เร็วกว่า iPad Air สี่ นะครับต้องบอกว่า Footage Timeline งานที่เราวางไว้เนี่ยมีความแตกต่างกัน สอง วินาทีนะครับตัว Air สี่ นะครับหนึ่งนาที สิบสอง วิส่วน Air ห้า นะครับเป็น หนึ่ง นาที สิบสี่ วิ ความแตกต่างตรงนี้เนี่ยมันก็เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง แต่ว่าการ Export เนี่ยตัวใหม่นะครับ iPad Air ห้า ตัวใหม่เนี่ยทำได้เร็วกว่าชัดเจน ต้องอธิบายเพิ่มเติมอย่างนี้ว่าการเรียงฟุตของเราเนี่ยเป็นการเรียงฟุตแบบโดยง่ายแบบง่ายๆ ชนชนกันไม่ได้มีความซับซ้อนมากนักนะครับ ดังนั้นก็เป็นการทดสอบเบื้องต้นในแนวของ Home Video หรือว่าจะเป็นเด็กนักเรียนนักศึกษาที่ต้องตัดวิดีโอส่งอาจารย์อย่างเงี้ยเบื้องต้นที่ไม่ต้องยากมากนะครับ แต่ถ้ามองในแง่ของการใช้งานจริง ถ้าเกิดมีการเรียง layer เยอะๆ มีการเรียงเรียงแบบซับซ้อน มี overlay มีแถบบาร์ มีเอฟเฟกต์เนี่ยผมมองว่าจะมีการ Export ไฟล์ที่เร็วต่างกันชัดเจนกว่านี้อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ก็เป็นการนำเสนอในมุมเบื้องต้นเท่านั้นเอง
iPad Air ห้า กับ Genshin Impact โอ๊ตยกให้เป็นสวรรค์ของคนเล่น Genshin เลยก็ว่าได้ประสบการณ์จากการลองเล่นนะครับ ต้องพบว่าพอเข้าไปแล้วจะตั้งค่ากราฟิกเนี่ย ค่าเริ่มต้นก็มาที่สูงสุดแล้ว ส่วน frame rate นะครับเอ่อเราปรับจาก สามสิบ แล้วก็กดตัวเลือกลงมามี หนึ่งร้อยยี่สิบ พอออกจากการตั้งค่ามาเล่นเกมไปเรื่อยๆ เดินไปเดินมาภาพสวยจริงสุดจริง ยอมเขาเลยสำหรับ iPad Air ห้า นะโอ๊ตมองว่าดีมากแล้วนะครับ เวลาลงดันนะครับ กด skill กดเอฟเฟกต์ต่างๆ มี cutscene ไม่มีอาการกระตุกเลยกับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ตรงนี้นะ ก็คือเล่นได้ลื่นๆเลยนะครับ เราก็เลยลองของไปปีนป่ายต้นไม้เดินตาม map ต่างๆ ที่มี detail เยอะ มีใบไม้เยอะ มีต้นหญ้าเยอะๆ แล้วก็มีน้ำตกอะไรอย่างเงี้ย จะมีอาการกระตุก แต่กระตุกแบบ เล็กน้อยแบบเล็กน้อยจริงๆอ่ะ เอ็ม วัน เขาเจ๋งมากเลยนะสำหรับระยะเวลาในการเล่นนะครับ เมื่อสักครู่ test ไปประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ ช่วง ยี่สิบ นาทีแรกลงดันล้วนๆ ไม่มีอาการกระตุก จะไปกระตุกตรงนาทีที่ ยี่สิบสาม ที่เราไปลอง map โหดๆที่มีใบไม้ใบหญ้าที่บอกไปนะครับ กระตุกนิดหน่อยนะครับ ส่วนความร้อนที่เกิดขึ้นเราเล่นในห้องที่เป็นอุณหภูมิเอ่อยี่สิบห้า องศานะครับ เปิดแอร์อยู่ ก็ถ้าจับผ่านเคสเนี่ยอุ่นๆ แทบจะไม่ได้เกิดความร้อนอะไรนะครับ เดี๋ยวเราลองวัดดูว่าตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้จะมีความร้อนเกิดขึ้นตรงไหนบ้างนะครับ ถ้าวัดดูแล้วนะครับ ในช่วงล่างเนี่ยก็อยู่ประมาณ สามสิบ จริงๆความร้อนที่โอ๊ตสัมผัสได้อยู่ด้านบนนะ ตอนนี้อยู่ประมาณ สี่สิบ องศา สี่สิบสอง อืม สี่สิบสอง องศานะครับ โดยประมาณก็ถือว่าเป็นความร้อนที่เกิดขึ้น ไม่ได้ผิดคาด เพราะว่ากราฟิกระดับนี้ปรับสุดระดับนี้เนี่ยต้องมีความร้อนเกิดขึ้นอยู่แล้วครับสำหรับการใช้พลังงานแบตเตอรี่กับ Genshin ที่โอเล่นไปนะครับ ใช้เวลาไปประมาณครึ่งชั่วโมงบวกลบนิดหน่อยนะครับ แต่ในนี้แสดงผลว่า ยี่สิบสอง นาทีไม่ไม่เข้าใจเหมือนกันเอ่อแบตเตอรี่นะครับ ตอนนั้นเนี่ยมีอยู่ประมาณ ห้าสิบ บวกบวกนะครับ ก็เล่นประมาณครึ่งชั่วโมงละการตีกลมๆ ถ้าเทียบการใช้พลังงานกับ Genshin นะครับ ก็ตกนาทีละเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่เราปรับกราฟิกระดับสูงมากแบบนี้นะครับ รวมถึงความสว่างหน้าจอเราก็ปรับสูงสุดด้วย การจัดสรรพลังงานในระดับนี้ก็ถือว่าทำได้อึดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายเล่นเรื่อยๆ ไม่รีบร้อนก็ปรับ frame rate ลงมาที่ หกสิบ แล้วก็ลดกราฟิกลงมาได้อีกนิดหน่อยเนี่ย ตรงนี้น่าจะใช้แบตเตอรี่ได้เออยาวนานมากกว่านี้นะครับ หรือใครจะเออเขาเรียกว่าไงอะเล่นไปชาร์จไปก็ทำได้ไหมก็คงทำได้ แต่ว่าก็คงไม่แนะนำนะครับ ก็เล่นแล้วก็พักแล้วก็ไปชาร์จน่าจะดีกว่า เปลี่ยน feel กันบ้างนะครับ มาถึงเกมแนว เอฟ พี เอส กับ Call of Duty นะครับ ด้วยความที่มันเป็นแท็บเล็ตนะนะ มันก็จะมีขนาดใหญ่ก็เลยขอต่อจอยเล่นเหมือนเดิมนะครับสำหรับกราฟิกในครั้งนี้เราปรับเป็นระดับ High นะครับ เพื่อจะปรับ frame rate เป็นระดับ Max ถามว่าเล่นเนี่ยความรู้สึกเป็นยังไงบ้างก็ถือว่าก็มีความลื่นไหลภาพสวยงามดีนะครับเออแล้ว frame rate ระดับสูงขนาดนี้ขณะเล่นมีอาการกระตุกไหมก็ไม่มีถือว่าเล่นได้สบายๆเอาอยู่เลย สรุปแล้วนะครับ iPad Air ห้า เนี่ยก็เป็นตัวแทน iPad Air สี่ ของรุ่นก่อนนั่นเองนะครับ ก็เปิดตัวมาแล้วหน้าเว็บตอนนี้ Air สี่ ก็น่าจะไม่มีขายแล้ว แต่ถ้าใครจะช้อน Air สี่ ก็สามารถไปตามตัวแทนจำหน่ายต่างๆ ที่ยังมีเครื่องอยู่ได้นะครับ ในมุมมองของโอ๊ตเนี่ย ถ้าใช้ Air สี่ อยู่แล้วจะเปลี่ยนมา Air ห้า ดีไหม ส่วนตัวมองว่ายังไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ เพราะ เอ สิบสี่ ก็ยังแรงอยู่ แต่ถ้าใครก้ำกึ่งว่าจะซื้อ Pro ดีหรือซื้อ Air ห้า ดี ส่วนตัวของโอ๊ตนะ โอ๊ตมองว่าโอ๊ตสนใจ Air ห้า มากกว่าเพราะชิปนะครับ มันก็ไปได้สุดทางแล้วก็เอ่อทุกอย่างการทำงานเนี่ยถือว่าก็ราบรื่นดีเร็วดีทั้งการเล่นเกม การทำงานด้านตัดต่อวิดีโอที่โอ๊ตลองให้ดูประทับใจมากๆแล้วตรงนี้นะครับ
ส่วนต่างราคาระหว่างตัว Pro กับตัว Air ห้า ก็อยู่ราวๆ เจ็ดพัน ส่วนตัวที่โอ๊ตเทมารุ่นนี้ก็เพื่อจะเอา เจ็ดพัน เนี้ยไปซื้ออุปกรณ์เสริม ก็น่าจะครบเซตมากกว่าในราคาที่ย่อมเยาวกว่านั่นเองนะครับ แต่ถ้าคุณซีเรียสว่าต้องการใช้ระดับ Pro จอที่ดีขึ้น หรือจอที่ใหญ่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยจะอัพไป Pro ก็ไม่ว่ากันครับ แต่ส่วนโอ๊ตว่าตัวเนี้ยก็คุ้มค่าแล้ว แล้วก็ประทับใจมากกับชิป เอ็ม วัน ทั้งหมดทั้งมวลในคลิปนี้นะครับเป็นรีวิวที่เราเนี่ยพยายามนำเสนอในมุมของเออ user หนึ่งที่ซื้อไปใช้งานจริงๆ มีทั้งความบันเทิงเล่นเกมแล้วก็การทำงานนะครับ หวังว่าน่าจะถูกใจกันนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับเอ่อเราจะได้รู้ว่าเออคุณผู้ชมชอบคลิปแนวนี้นะจะได้ทำออกมาอีกนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ